โกโลกองเต้กับคริสเตียนพูลิซิชที่จะไม่มีชื่อในเกมกับเซนิตในคืนนี้นะครับทูเคิลออกมาให้สัมภาษณ์ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเขาบอกมันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับชิเวลที่จะกลับมาสู่ฟอร์มเก่งหลังจากคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขาบอกว่าตัวเขาไม่ได้กังวลอะไรเลยกับอนาคตนะครับรู้สึกไว้วางใจกับสโมสรแบบเต็มๆเลย
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับเจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของเชลซีรวมไปถึงถ้ามีข่าวฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านหรือว่าจะมาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกันในยามเช้าแบบนี้ในช่วงของ Blues Today นะครับวันนี้เนี่ยอาจจะแปลกตาสักหน่อยนะครับผมไม่ได้ใส่เสื้อของเชลซีแล้วนะครับลองเปลี่ยนสไตล์ดูบ้างวันนี้ใส่เสื้อสีเขียวมาเป็นใบเตยเลยครับก็เป็นทีมลิเกียวอร์ซอครับทีมดังจากโปแลนด์นะครับโลโก้เขาก็ทำง่ายๆนะครับเป็นรูปตัว L ก็ตามชื่อสโมสรนั่นแหละลิเกียวอร์ซอนะครับแต่ว่ายังเชียร์เชลซีเหมือนเดิมนะฮะแค่เปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนสีเสื้อดูบ้างนะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวข่าวสารของเชลซีบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลรวมไปถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจวันนี้มีมาฝากเยอะมากนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับที่เห็นในภาพฮะ Suzuki Swift นะครับ จี แอล Plus แหมเท่โฉบเฉี่ยวแบบนี้ใครอยากเห็นจริงๆว่ามันเป็นยังไงไปดูกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าที่ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบดูฟุตบอลดึกๆครับต้องการหาเครื่องดื่ม สักอย่างหนึ่งนะฮะแนะนำเลยครับสิงห์เลมอนโซดาแล้วก็สิงห์ยูสุโซดาสดชื่นแน่นอนนะครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ฝากด้วยฮะเพจของสิงห์ World of Football นะครับใครที่ยังไม่ได้อ่านหลังเกมเชลซีวิลล่าผมเขียนไว้แล้วเรียบร้อยไปติดตามกันได้นะครับก็เรื่องราวของเชลซีเมื่อวานนี้ความน่าสนใจน่าจะอยู่ที่ บทสัมภาษณ์ก่อนเกมครับที่เชลซีเนี่ยเดี๋ยวจะมีโปรแกรมเล่นกับเซนิตในคืนนี้นะครับย้ำว่าคืนนี้ตีสองนะครับทูเคิลให้สัมภาษณ์ตอนเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ประเด็นหลักๆเนี่ยผมขออนุญาต ที่จะเล่าในส่วนที่สำคัญนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยสามารถหาอ่านได้ที่แอป Fifth Stand ของทางเชลซีซึ่งเขาแปลแล้วก็ลงเรื่องราวได้อย่างรวดเร็วอันนี้ต้องชื่นชมด้วยอย่างน้อยก็มีโอกาสให้แฟนบอลชาวไทยได้เสพข่าวกันอย่างต่อเนื่องนะฮะก็ประเด็นหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของเอ็นโกโลกองเต้กับคริสเตียนพูลิซิชที่จะไม่มีชื่อในเกมกับเซนิตในคืนนี้นะครับส่วนรูเบนลอฟตัสชีกมาลองซาแล้วก็รัสบัคลี่ที่เคยส่งชื่อไปก่อนหน้านี้จะมีชื่อด้วยในเกมคืนนี้นะครับมีชื่อแต่ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะฮะก็บทสัมภาษณ์ ของโทมัสทูเคิลครับพูดถึงพูลิซิชว่าคือเขาต้องการตั้งเป้าให้พูลิซิชนะกลับมาหลังจากโปรแกรมเบรกทีมชาติแล้วก็ตอนนี้พูลิซิชนะมีเวลาในการฝึกซ้อมฟื้นฟูสภาพร่างกายสิบวันก่อนที่จะกลับมาลงสนามเอ่อตอนนี้เขาบอกว่าพูลิซิชอยู่ใน ระหว่างการ recovery ร่างกายนะครับหรือว่าการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็แยกซ้อมเดี่ยวดังนั้นเนี่ยจึงไม่พร้อมในตอนนี้แน่นอนนะฮะส่วนกองเต้เนี่ยจากที่ผมอ่านเนี่ยเหมือนจะเป็น ทิศทางที่ดีนะครับก็บอกกองเต้ลงซ้อมไปแล้ว สองช่วงสองมื้อหรือว่าสอง session เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ซ้อมอีกครั้งในวันนี้ก็เท่ากับซ้อมมาแล้วสามครั้งนะฮะแต่เกมแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนนี้มันยังเร็วเกินไปหน่อยนะฮะก็ไม่ขอเสี่ยงแล้วกันกับกองเต้เขาบอกว่าเราจะตัดสินใจให้เขาฝึกซ้อมอีกครั้งในวันนี้นะครับจากนั้นเนี่ยก็มีเวลาพักนะฮะเหมือนกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นแล้วก็จะกลับมาซ้อมอีกครั้งในวันศุกร์ เพื่อเตรียมตัวที่จะเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันอาทิตย์นะฮะเพราะฉะนั้นเกมกับสเปอร์ลอนดอนดาร์บี้แมตช์เรามีโอกาสได้เห็นเอ็นโกโลกองเต้ลงสนามเหมือนกันนะฮะแต่ดูแล้วแชมเปี้ยนลีกอย่างที่บอกครับ ทูเคิลเล่นไม่ได้แน่นอนฮะตัดออกจาก squad แน่นอนนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับก็ บทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจ ที่ทูเคิลมาพูดถึงแล้วก็แฟนเชลซีหลายคนก็ถามผมมาเยอะทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นั่นคืออนาคตของเบนชิเวลครับ ทูเคิลออกมาให้สัมภาษณ์ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเขาบอกมันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับชิเวลที่จะกลับมาสู่ฟอร์มเก่งหลังจากคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็สามารถเล่นด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในเกมระดับสูงหลายนาทีสำหรับทีมนะครับสถานการณ์ในทัวร์นาเมนต์ยูโรเนี่ยมันยากสำหรับเขาเพราะหลายคนคงเห็นนะครับว่าชิเวลแทบไม่ได้เล่นเลย เอ่อทูเคิลบอกว่าเขารู้ดีครับว่ามันยากจริงๆความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเมื่อคุณไม่ได้มีโอกาสสวมเสื้อเพื่อลงเล่นนะครับเขาบอกว่า ทูเคิลบอกว่าเขารู้สึกเลยครับว่าเบนชิเวลมีคล้ายๆอาการเหมือนเซ็งหรือว่าเหนื่อยล้าทางอารมณ์และค่อนข้างกังวลกับสถานการณ์นะฮะแต่ทางชิเวลก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ โชคร้ายด้วยในช่วงต้นซีซั่นเพราะว่ามาร์กอสอลองโซมีโอกาสลงซ้อมทุก session เลยและเมื่อมีโอกาสเขาก็เล่นด้วยทัศนคติที่ดีและมีคุณภาพนะอันนี้โทมัสทูเคิลพูดถึงสถานการณ์ของเบนชิเวลเพราะฉะนั้นตอนนี้ชิเวลต้องพยายาม match fitness เร่งความฟิตแล้วก็พยายามคืนฟอร์มเก่งให้ได้ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วชิเวลจะกลับมาได้เพียงแต่ว่าพร้อมเมื่อไหร่แค่นั้นเองก่อนหน้านี้ทูเคิลเคยให้สัมภาษณ์เมื่อสักประมาณอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเขาเคยพูดว่าเหมือนเขาไม่อยากจับผู้เล่นให้แบบลงไปในสนามเหมือนเหมือนกระโดดลงไปในน้ำเย็นถ้าจำกันได้เขาใช้สำนวนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครถามผมเรื่องของเบนชิเวลพูดตรงครับ ก็อาจจะยังไม่พร้อมเพราะว่าไม่ได้มีแมตช์อย่างเป็นทางการนานมากๆนะครับเกมล่าสุดที่ชิเวลเล่นคือเกมแชมเปี้ยนลีกนัดชิงนะครับหลังจากนั้นเราแทบไม่เห็นนะฮะหลายเดือนแล้วนะฮะลองคิดดูดีๆเพราะฉะนั้น ก็เอาใจช่วยสำหรับเบนชิเวลนะครับ หลังจากที่โทมัสทูเคิลให้สัมภาษณ์ครับก็มีเซซ่าอาสปริเกตาออกมาสัมภาษณ์ต่อครับเอ่ออาสปิบอกว่าเขาพูดถึงอนาคตของตัวเองนะครับเขาบอกว่าตัวเขาไม่ได้กังวล อะไรเลยกับอนาคตนะครับรู้สึกไว้วางใจกับสโมสรแบบเต็มๆเลยแน่นอนว่าสัญญาของเขาจะหมดลงในเดือนมิถุนายน เขาขอมีสมาธิก่อนครับในตอนนี้ทุกอย่างจะเคลียร์ไปเองครับผมไม่ขอพูดเรื่องนี้ต่อไปแล้วนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เขาต้องทำคือคือตอนนี้แค่ทำในสิ่งที่ต้องทำต่อไปครับแล้วก็ตัวเขาเนี่ย ชอบที่จะอยู่ที่นี่รู้สึกว่าที่นี่มีคนรักเขานะครับเป้าหมายของเขาก็คือการอยู่ที่นี่ให้นานที่สุดนะฮะเท่าที่จะทำได้ถ้าจำกันได้นะครับเซซ่าอัสปริเกต้าเนี่ยหลังจากเชลซีเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปั๊บอัสปริเกต้าย้ายมาแป๊บๆนี่แกอยู่เป็นสิบปีแล้วจะสิบปีแล้วนะสำหรับอัสปริเกต้านะครับที่เหลือเนี่ยอัสปริเกต้าพูดถึงแหมผู้สื่อข่าวก็เข้าใจถามนะครับเพราะว่าหลังจากปีนั้นเนี่ยอัสปริเกต้าย้ายมาใช่ไหมปรากฏว่าเชลซีอ่ะตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนะฮะได้อันดับสามถ้าผมจำไม่ผิดอันดับหนึ่งยูเวนตุสอันดับสองชักต้าแล้วเชลซีกับชักต้าอยู่ในอันดับเดียวกันนะครับคือเอ่อเอออยู่อยู่ในอันดับที่สามเชลซีชักต้าอันดับสองแต่คะแนนเท่ากันครับสิบคะแนนผู้สื่อข่าวก็ถามแล้วก็อัสปิริต้าพูดถึงเหตุการณ์ในตอนเขาบอกว่าตัวเขาได้เป็นคนเดียวเลยครับในทีมจากช่วงเวลานั้นแต่เขาบอกว่าเขาจะพยายามช่วยด้วยประสบการณ์ของตัวเขาเองเพื่อแน่ใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งก็คือจะพยายามช่วยไม่ให้ทีมอ่ะต้องลงไปเล่นยูโรปาลีกอีกครั้งแต่ถ้าจำกันได้นะตอนนั้นเชลซีไปเล่นยูโรปาลีกปั๊บหลังจากนั้นฤดูกาลนั้นเชลซีเป็นแชมป์ยูโรปาลีกซึ่งเชลซีไม่เคยเป็นถ้วยนี้มาก่อนไม่เคยได้แชมป์ถ้วยนี้มาก่อนนะครับขณะเดียวกันอัสปิลิต้าเขาก็พูดถึงซาอูยีเกสครับเมื่อวานนี้เนี่ยทูเคิลก็พูดถึงซาอูไปแล้วว่าเขาส่งซาอูลงเล่นเร็วไปหน่อยครับก็ไม่แปลกใจเรื่องการปรับตัวมันอาจจะทำให้ยากไปหน่อยนะฮะแต่ว่าอัสปิลิต้าก็พูดถึงนักเตะเพื่อนร่วมชาติครับเขาบอกว่าซาอูเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมครับแล้วก็เขาเนี่ยรู้จักกับซาอูมาตั้งแต่ในสมัยทีมชาติแล้วนะฮะซาอูมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในระดับสูงกับแอตเลติโกมาดริดเขาบอกแน่นอนครับตอนที่ซาอูเซ็นสัญญาเนี่ยเขามีช่วงเวลาที่เครียดมากๆก็คือช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนะฮะมาถึงในประเทศใหม่ลงเล่นเกมแรกกับคู่ต่อสู้ที่ดีแล้วก็ดุดันมากๆอันนี้เขาพูดถึงวิลล่านะฮะมันเป็นเรื่องปกติบางครั้งต้องใช้เวลาในการปรับตัวเล็กน้อยการตอบสนองของซาอูค่อนข้างโอเคเลยครับต้องการที่จะมีการปรับปรุงเริ่มมีการตั้งคำถามเขาต้องการที่จะปรับตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ผู้เล่นบางคนก็ต้องการเวลามากกว่าคนอื่นนะครับเอ่ออัสปิริต้าพูดเพิ่มเติมครับบอกว่าซาอูได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากจากพวกเขาบอกว่าเขาบอกว่าได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากพวกเรานะครับเขาเป็นเรียกว่าตัวสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมผมดีใจครับที่มีซาอูอยู่ในทีมแน่ใจว่าเขาจะเติบโตและช่วยเหลือทีมได้เขาจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญในฤดูกาลนี้นะครับอ่ะก็เป็นการแสดงสปิริตในทีมนะครับก็เราก็หวังว่าซาอูจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับทีมได้ในเร็วๆนี้นะครับที่เหลือก็มีบทสัมภาษณ์ของเตโกซิวาที่สัมภาษณ์กับเชลซีไว้แต่ผมยกประเด็นสำคัญที่อยากนำมาเล่าเพราะว่าซิวาแสดงให้เห็นถึงภาวะผู้นำนะครับว่าโอ้โหเขานี่ดูแลแล้วก็ให้เครดิตลูกทีมยังไงนะฮะเดี๋ยวลองฟังจากบทสัมภาษณ์ซิวาบอกว่าเมื่อคุณสวมเสื้อเชลซีแล้วเนี่ยความคิดเดียวของคุณคือการคว้าชัยชนะและผมคิดว่านั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมทีมของเราจึงมีการแข่งขันในทีมสูงนะครับโอ้วันนี้ออกมาอวยแต่แรกเลยนะอีกอันนึงน่าสนใจเขาอวยแผงหลังในทีมรวมไปถึงผู้เล่นอื่นๆในทีมนะฮะเขาบอกว่าการที่เราเป็น ทีมเนี่ยคือมีความเป็นทีมทั้งในและนอกสนามเนี่ยช่วยให้ทีมผลงานดีแล้วก็มีผลการแข่งขันที่ดีด้วยนะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าพวกเราเนี่ยทั้งทีมทั้งกลุ่มเนี่ยคือปัจจัยหลักที่ทำให้เกมรับแข็งแกร่งดังนั้นเนี่ยผมบอกไม่ได้หรอกครับว่าใครคนหนึ่งเป็นฮีโร่นะครับแต่พวกเราทั้งห้าคนก็คือในเกมรับเนี่ยเป็นฮีโร่ทั้งหมดโอ้โหเป็นไงให้เครดิตน้องๆในทีมนะสุดยอดมากเตโก้ซิวาในขณะเดียวกันครับเขาก็บอกว่า ผมจะบอกว่านอกจากพวกเราเนี่ยห้าคนจะเป็นฮีโร่เนี่ยเขาก็พูดได้เลยว่าผู้เล่นทั้งสิบเอ็ดคนหรือยี่สิบห้าคนในทีมเนี่ย ทุกคนก็มีความพยายามอย่างเต็มที่แน่ลืมไม่ลืมที่จะมาเรียกพูดถึงคนอื่นๆในทีมด้วยนะฮะนี่ฮะภาวะผู้นำของเตียโก้ซิวาสังเกตไหมครับว่าสิ่งหนึ่งที่เวลาผมเล่าให้ฟัง บรรยากาศในทีมเชลซีมันกำลังชื่นมื่นนี่แหละครับ boot room บรรยากาศห้องแต่งตัวมีส่วนสำคัญกับผลการแข่งขันอันนี้แหละคือจิตวิทยาที่โทมัสทูเคิลใส่ลงไปให้กับลูกทีมเรื่องนี้ผมพูดในไลฟ์หลายครั้งและนี่คือจุดหนึ่งที่ทูเคิลแข็งแกร่งมากๆนะครับที่เหลือ ยังมีข่าวน่าสนใจเรื่องของตลาดซื้อขายประปรายมาบ้างนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนตีข่าวเรื่องของชูสกุนเด้ครับเขาบอกว่าการเรื่องของชูสกุนเด้กับ เซบีย่าเนี่ยนะครับที่จะออกจากทีมเนี่ยเรียกว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆครับเขาบอกว่าเชลซียังคงมีการเจรจาพูดคุยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็คือในมกราคมนี้เชลซีน่าจะเดินเรื่องเรื่องของจูซุนเด้อย่างแน่นอนนะครับขณะที่ฟุตบอลอินไซเดอร์ครับก็ตีข่าวอันนี้ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันครับบาเยิร์นกลับมาอีกแล้วครับกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับติโมแวร์เนอร์ นะครับมาร่วมทีมแต่ไม่ได้บอกว่าตอนไหนนะฮะเพราะฉะนั้นข่าวนี้ผมขอไปไวๆแล้วกันนะครับที่เหลือเนี่ย Sport Media Set รายงานว่าเชลซีครับอาจมองถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับมิลานสกินเนียแล้วก็อเลสซานโดรบาสโตนีทั้งคู่เป็นนักเตะอินเตอร์นะครับบาสโตนีเป็นดาวรุ่งทีมชาติอิตาลีตัวนี้น่าสนใจผมยังชอบเลยนะฮะก่อนจริงก็ชอบทั้งคู่แหละเขาบอกว่ากองหลังสองคนนี้ได้รับคำแนะนำแนะนำนะครับจากโรเมลูลูคาคูนะครับก็ข่าวถ้าไม่ใช่ tier ต้นๆก็เอามาเล่าให้ฟังฮะเผื่อแบบเรียกว่าเราจะได้ตื่นเต้นแต่ว่าก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับยิ่งดีกว่าเมื่อวานนะข่าวแทบไม่มีเลยนะที่เหลือเนี่ยอันนี้มีข่าวเรียกว่าที่น่าสนใจจาก The Athletic ครับเขาบอกว่าอินเตอร์ไมอามี่จำได้ไหมทีมนี้นะฮะไม่ใช่อินเตอร์มิลานนะอินเตอร์ไมอามี่คือทีมของเดวิดเบคแฮมเขาบอกว่าอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยปฏิเสธโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับรอสบัคลีย์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับโอ้โหขณะอินเตอร์ไมอามี่ยังไม่เอานะฮะขณะเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยพยายามจะปล่อยรอสบัคลีย์ออกจากทีมด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าการเจรจากับเบอร์ลี่แล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยมันไม่คืบหน้านะครับโอ้โหหนักแล้วนะฮะสำหรับกรณีของรอสบัคลีย์นะครับขณะที่ข่าวอื่นที่น่าสนใจมีรายงานว่าแอฟริกาใต้ครับมายังไงไม่รู้ครับเสนอตัวจะเป็นเจ้าภาพในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่จะเตะกันในเดือนธันวาคมนี้นะฮะแหมตอนแรกเก่งว่าเป็นกาตาร์เป็น ยู เอ อี แต่สุดท้ายยังไม่มีบทสรุปนะครับว่าจะได้จัดที่ไหนแต่เนี้ยเป็นสื่อจาก เอ พี ซึ่งเป็นสื่อใหญ่ในต่างประเทศนะครับยืนยันว่าแอฟริกาใต้เสนอตัวจะเป็นเจ้าภาพไม่รู้มายังไงเหมือนกันนะครับที่เหลือมีข่าวน่าสนใจคือเดมบาบาฮะใครจำได้มั่งอดีตกองหน้าที่ย้ายมาจากนิวคาสเซิลล่าสุดประกาศแขวนสตั๊ดแล้วเผลอแป๊บเดียวแกอายุสามสิบหกแล้วนะครับเดมบาบามีสถิติในการยิงประตูกับเชลซีเนี่ยแกยิงสิบสี่ประตูจากการลงเล่นห้าสิบเอ็ดนัดถือว่าไม่ขี้เหร่เลยถ้าจำมาได้รู้สึกจะมาเป็นตัวสำรองเบียดกับเฟอร์นันโด ตอเรสแล้วก็เอโต้น่าจะทันด้วยนะแกทำไปห้าแอสซิสต์แล้วก็ได้แชมป์ยูโรปาลีกแฟนๆสิงห์บลูน่าจะจำกันได้ว่าเดมบาบาจะยิงประตูไหนลูกเจอหลาดลื่นนั่นจุดสำคัญแล้วก็ยิงเปเช ทะลุเข้ารอบเกมนั้นมันมากๆสองประตูนี้แฟนเชลซีบอกว่าคุ้มค่าแล้วครับที่เหลือ ข่าวอื่นๆที่น่าสนใจไปดูทีมอื่นกันบ้างนะครับมีข่าวเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหมฟอร์มดีจัดๆนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสล่าสุดมีข่าวว่าทางแมนยูเนี่ยพร้อมที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับสัญญาเดิมจริงๆสองพันยี่สิบห้าแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นการเพิ่มค่าเหนื่อยและก็โบนัสให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับที่เหลือก็มีเรื่องที่น่าสนใจครับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนี่ผมเห็นบทสัมภาษณ์ของลีแกรนประตูมือสามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บอกว่าเฮ้ยเห็นโรนัลโดเนี่ยกินหมายถึงว่ารับประทานอาหารในห้องแต่งตัวไอ้ในในในโรงอาหารแล้ว เรียกว่าทุกคนไม่กล้ากินของหวานเลยครับไม่แปลกใจนะฮะเพราะว่าทางโรนัลโดเนี่ยแกกิน clean ตลอดนะครับแก ขนาดช่วงยูโรแกยังดื่มน้ำเปล่านะฮะที่เหลือแกดื่มพวกไอ้แกกินพวกอะโวคาโดแกกินแบบ เอ่ออาหารที่เป็นสุขภาพนะฮะขนาดที่เอ่อทางด้านลีแกรนเขาบอกว่าอาหารมื้อเย็นเนี่ยพวก apple crumble พวกอาหารหวานๆนะครับหรือแม้กระทั่งคัสตาร์ดหรือแม้กระทั่งบราวนี่เนี่ยเขาบอกเลยไม่มีใครกล้าแตะเลยครับเพราะเห็นคริสเตียโนโรนัลโดดูแลสุขภาพแหมกดดันทั้งในและนอกสนามจริงๆนะครับที่เหลือเรื่องที่น่าสนใจผมทิ้งท้ายด้วยเรื่องนี้แล้วกันนะครับก็ทาง ฟีฟ่า ยี่สิบสอง ตอนนี้หลายคนก็น่าจะรอทั้งโหลดทั้งแผ่นผมก็รอเล่นอยู่นะฮะแน่นอนเชลซีเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหลายคนไปสืบมาพลังค่าพลังขึ้นหรือเปล่าขึ้นครับขึ้นหลายคนแต่คนที่ลดเนี่ยเป็นติโมแวร์เนอร์ครับก็ลดลงมาจากแปดสิบห้าหรือแปดสิบสามลดไปสองขีดใช้คำนี้แล้วกันซาอูครับลดจากแปดสิบสี่หรือแปดสิบสามส่วนคนที่เพิ่มครับกองเต้ เพิ่มเป็นเก้าสิบลูกาคูเพิ่มเป็นแปดสิบแปดจอร์จินโญ่เพิ่มแปดสิบหกเบนดี้เพิ่มเป็นแปดสิบสามนะฮะเมาส์เพิ่มเป็นแปดสิบสามจากแปดสิบนะฮะรูดิเกอร์ขึ้นไปแปดสิบสามเบนชิเวลแปดสิบสองนะพูลิซิชแปดสิบสองแล้วก็รีสเจมเพิ่มเป็นแปดสิบแล้วนะรีสเจมนี่จากประมาณเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ขึ้นเป็นแปดสิบแล้วก็ถือว่าคะแนนขึ้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะก็เป็นแชมป์ยุโรปเนี่ยทำไงได้พวกเราเก่งนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามวันนี้อย่าลืมครับมาติดตามโมเยสมามันแน่ๆสำหรับสิงห์บลูคาเฟ่โรนัลโดยิงสองใช่ไหมฮะลูกาคูก็ยิงสองเหมือนกันจับตาดูผมต้องและเต้จะโมอย่างไรเจอกันเย็นนี้หนึ่งทุ่มวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารแบบนี้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูทูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับจุกรู